ผมได้เอามอเตอร์ลูกนี้นะครับไปจ่ายไฟเลี้ยง สามสิบหก โวลต์ดูนะครับ ปรากฏว่ามันไม่หมุนนะครับ ก็แสดงว่ามอเตอร์เสียนั่นเองนะครับ ถ้าใครมีมัลติมิเตอร์นะครับ ถ้าเป็นแบบเข็มเนี่ยให้ตั้งไปที่ย่านคูณ สิบ เค นะครับ แล้วก็วัดขั้วบวกขั้วลบของมอเตอร์ดูนะครับ ถ้าเข็มไม่ขึ้นนะครับ แสดงว่ามอเตอร์เสียนะครับ แต่ถ้าใครเป็นแบบดิจิตอลนะครับ ก็จะดูง่ายกว่านะครับ ดิจิตอลเนี่ยถ้าตัวเลขนะครับมันไม่ขยับหรือไม่เปลี่ยนเนี่ยแสดงว่ามันเสียนั่นเองนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะลองซ่อมมอเตอร์ลูกนี้ดูนะครับ ถ้าใครจะไปซื้อมอเตอร์ใหม่มาเปลี่ยนก็ได้นะครับ แต่ไหนๆมอเตอร์ลูกนี้มันก็เสียแล้วใช่ไหมครับ ผมจะลองถอดนะครับ ดูบริเวณด้านในนะครับ ก็เบื้องต้นก็ดูที่แปรงถ่านก่อนนะครับ ถ้าแปรงถ่านมันชำรุดเสียหายนะครับ ก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีอะไหล่นะครับ ก็ไม่เกิน ห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเป็นแปรงถ่านนะครับ มอเตอร์เล็กๆ ดี ซี แบบนี้นะครับ ก็ช่วยประหยัดเงินไปได้อีกเยอะนะครับ เพราะว่ามอเตอร์ลูกใหม่เนี่ยราคามันก็แพงอยู่นะครับ แต่ถ้ามันไม่ได้เสียที่แปรงถ่านนะครับ แต่ไปเสียที่ตัวโรเตอร์นะครับ ก็คือแกนเพลาที่หมุนๆนะครับ มันจะมีขดลวดอเมเจอร์อยู่นะครับ ถ้าขดลวดอเมเจอร์ขาดเนี่ย ก็แนะนำให้ไปซื้อลูกใหม่นะครับ ผมได้ถอดนะครับ มอเตอร์ลูกนี้ออกเป็นสามส่วนนะครับ ก็คือโครงของมอเตอร์นะครับ คือส่วนที่อยู่กับที่นะครับ โรเตอร์นะครับ คือส่วนที่เคลื่อนที่นั่นเองนะครับ แปรงถ่านนะครับ บริเวณนี้จะเป็นขดลวดอเมเจอร์นะครับ ขดลวดยังไม่ขาดนะครับ แต่ถ้าขดลวดขาดนะครับ ก็ไปซื้อใหม่นะครับ หรือว่าใครจะพันก็ได้นะครับ แต่มันยุ่งยากนะครับ ซื้อมอเตอร์ลูกใหม่ดีกว่านะครับ ชุดแปรงถ่านนะครับ ก็คือสาเหตุที่ทำให้มอเตอร์ลูกนี้มันไม่หมุนนะครับ จะเห็นว่ามันมีขั้วสองขั้วใช่ไหมครับ ขั้วบวกกับขั้วลบนั่นเองนะครับ เนี่ยแปรงถ่านนะครับ จะสัมผัส ซี่กับคอมมิวเตอร์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ เพื่อนๆสามารถกดไลค์นะครับ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของ นายคอม DIY นะครับ ไฟมันจะมาอยู่ที่แปรงถ่านนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ไฟขึ้นนะครับ ไฟขึ้นที่แปรงถ่านเลยนะครับ เข็มมิเตอร์ขึ้นนะครับ โอเคครับ ผมได้สั่งซื้ออะไรใหม่มาแล้วนะครับ สามสิบห้าบาทนะครับ มาดูของใหม่นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นชุดแปรงถ่านนะครับ แล้วก็โครงนะครับ อันนี้ตัวเดิมนะครับ นะครับ แปรงถ่านมันขาดนะครับ ปกติก็คือแบบนี้นะครับ เรามาเปลี่ยนใส่กันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผม จะเอาน้ำมันนะครับ น้ำมันจักรมาชโลมก่อนนะครับ ให้มันลื่นก่อนนะครับ ชุดนี้นะครับก็คือโครงเนี่ย เอามาใส่บริเวณด้านหลังก่อนนะครับ ก็คือดูดูสัญลักษณ์ดีๆนะครับ มันจะมีจุดแดงๆนะครับ ใส่เข้าไปนะครับปึ๊บ มันจะเข้าล็อกของมันนะครับ บีบไปเลยนะครับ อ่าผมจะใช้ ครีมปากแหลมนะครับ ง้าง ตัวอ่าแปรงถ่านไว้นะครับเนี่ย ง้างนะครับ แบบนี้เพื่อผมจะเอาตัว แกนเนี่ยแกนเพลานะครับโรเตอร์เนี่ยมาใส่นะครับ กล้องจะเปิดนิดนึงนะครับ มาใส่เลยนะครับ แล้วเราก็ เอาคีมเนี่ยดันออกนะครับ ดันคีมออก ค่อยๆดันคีมออกนะครับ อันนี้นะครับ โอเคนะครับมันก็จะอยู่บริเวณอย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่ไปเลยนะครับเนี่ย อ่านะเรียบร้อยนะครับ ก็ประกอบส่วนนี้เข้ากับโครงมอเตอร์นะครับ มอเตอร์โครงมอเตอร์เนี่ยมันจะมีแม่เหล็กนะครับ พยายามนะครับ พุ่งให้มันตรงรูนะครับนี่นะครับ อ่า โอเคแล้วเราดูตรงนี้ด้วยนะครับ สลักตรงนี้นะครับมันก็จะล็อกไว้นะครับ เนี่ยให้มันตรงสลักด้วยนะครับมันดูดเลยนะครับเห็นไหมครับดูดลงไปเลย เราก็แค่ดันนะครับ ดันมันเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ อ่าโอเคนะครับ ผมประกอบมอเตอร์นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะทดลองนะครับจ่ายไฟเลี้ยงดูนะครับผมจะจ่ายที่สิบเอ็ดโวลต์นะครับ ก็คีบไปนะครับ ข้อบวกข้อลบนะครับ อ่านะครับ นี่นะครับ มอเตอร์ทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ไปประกอบกับได้เลยนะครับ ทดสอบการทำงานมอเตอร์ก่อนนะครับ โอเคครับมอเตอร์ทำงานนะครับ โอเคครับใช้ได้นะครับ ถ้าท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็สามารถกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามได้นะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของ นายคอม ดี ไอ วาย นะครับสำหรับวันนี้นายคอม ดี ไอ วาย สวัสดีครับ